ที่นี่ก็คือทางเข้าของถ้ำพระไทรงามนะคะ ซึ่งเป็นถ้ำที่มีพระธุดงค์เนี่ยเข้าไปปฏิบัติธรรม แล้วก็เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้น้ำท่วมภายในถ้ำแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับออกมาได้นะคะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดพิษณุโลก ก็ได้เปิดปฏิบัติการในการค้นหา แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือพระอาจารย์รูปดังกล่าวออกมาได้สำเร็จ ซึ่งตอนนี้ก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเนินมะปรางเพื่อทำการรักษาเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่เป็นภาพวินาทีที่ทีมกู้ภัยได้พาพระมนัสเขมโก ดำน้ำออกจากถ้ำพระไทรงาม อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก หลังพระมนัสได้เข้าไปปฏิบัติธรรมภายในถ้ำตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน ก่อนจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักติดต่อกันถึง สาม วัน ส่งผลให้มีน้ำท่วมสูงภายในถ้ำ จนพระมนัสไม่สามารถกลับออกมาได้ โดยหน่วยกู้ภัยพิษณุโลกมูลนิธิสว่างประสาทสถาน ได้เปิดปฏิบัติการค้นหาพระธุดงค์ติดถ้ำตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ หก เมษายน ทันทีที่ได้รับแจ้งจากประธานที่พักสงฆ์ถ้ำพระไทรงาม ว่ามีพระธุดงค์เข้าไปติดอยู่ในถ้ำ โดยทำการค้นหาจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีของคืนวันที่ หก เมษายน ก่อนจะยุติการค้นหาลงก่อน เนื่องจากฝนยังคงตกลงมาอย่างหนัก และได้เริ่มทำการค้นหาอีกครั้งในเช้าวันนี้ ซึ่งฝนได้หยุดตก ส่งผลให้ระดับน้ำในถ้ำค่อยๆลดลง โดยชุดนักประดาน้ำที่ดำมุดน้ำเข้าไปสำรวจพื้นที่ภายในถ้ำ ได้ค้นหาพระมนัสจนเจอภายในเวลาประมาณ สาม ชั่วโมง
ตอนแรกตกใจคือไม่เจอใครเลย ตะโกนเรียกก็ไม่มี คือเราไปโผล่อยู่ในห้องโถงโถงหนึ่งเลย ไม่มีอะไรเลย มีแต่สันสันดอนทราย แล้วเราก็ตัดสินใจว่าเราจะปลดชุดดำน้ำแล้วเดินหา เราเดินเข้าไปประมาณสักสองร้อยเมตร แล้วเราสลับกันตะโกนนะครับ แต่นี้ท่านก็ตะโกนตอบกลับมา เราก็ดีใจมาก
ค่ะจุดนี้ก็เป็นบริเวณปากทางเข้าถ้ำพระไทรงามนะคะ ซึ่งสามารถเดินเข้าไปได้ลึก สี่ร้อย เมตร ก็จะเจอกับบริเวณที่เป็นแอ่งกระทะ ซึ่งจุดที่พระอาจารย์มนัสได้เดินทางเข้าไปปฏิบัติธรรมอยู่เนี่ยก็เลยจากจุดที่เป็นแอ่งกระทะเข้าไปอีก ยี่สิบ เมตรนะคะ เมื่อมีฝนตกลงมาอย่างหนักติดต่อกันถึง สาม วันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้บริเวณแอ่งกระทะเนี่ยมีน้ำท่วมสูงลึกถึง สี่ เมตร เป็นสาเหตุที่ทำให้พระอาจารย์มนัสไม่สามารถที่จะเดินทางกลับออกมายังปากถ้ำได้ค่ะ หลังค้นหาตัวพบเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าพระมนัสมีอาการอิดโรยและมีไข้เล็กน้อย ซึ่งนักประดาน้ำได้ถวายอาหารให้ฉัน โดยก่อนหน้านี้พระมนัสเองก็ได้มีการเตรียมข้าวของที่จำเป็นและเสบียงสำหรับเข้ามาปฏิบัติธรรมเป็นเวลา สาม วัน ทำให้สามารถที่จะช่วยเหลือออกจากถ้ำด้วยวิธีการให้ดำน้ำออกมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำได้ และส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเนินมะปรางทันที
ก็มีไปครบแหละครับ มีไปครบ เอ่อทั้งอาหารน้ำ เพราะกะว่าจะอยู่ประมาณสักสองคืนเอง
ด้านพระพิโมกปภัสโร ประธานที่พักสงฆ์ถ้ำพระไทรงามที่อยู่บริเวณสำนักสงฆ์ปากทางเข้าถ้ำได้เปิดเผยว่า พระมนัสได้เดินทางจากจังหวัดนครสวรรค์ มาที่ถ้ำพระไทรงามเพื่อปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน โดยมาพร้อมกับพระอีกรูปหนึ่ง และขออนุญาตเข้าไปปฏิบัติธรรมด้านในถ้ำเป็นเวลา สาม วัน ซึ่งปกติแล้วที่ถ้ำพระไทรงามแห่งนี้จะมีพระธุดงค์แวะเวียนมาปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำ โดยในปีนี้พระมนัสเองก็ได้เดินทางมาเป็นครั้งที่สี่แล้ว
เพราะว่าที่นี่เป็นเรื่องปกติของหน้าแล้ง พระจะจรมาเที่ยวภาวนา เที่ยวภาวนามาสวดมนต์มาภาวนากันเป็นชุดๆ หน้าแล้งเนี่ยถ้ำนี้จะ มี เขาเรียกว่า อากาศที่ถ่ายเทและเย็น และออกซิเจนจะดี ออกซิเจนจะจะสดชื่นมาก ทีนี้พระพอเข้าไปแล้วจะไม่มีอาการอึดอัดจะไม่มีอาการว่าหายใจไม่ออก หรือร้อนอย่างเงี้ย เขาก็เลยชอบมาเพราะมันเย็น
The Reporters ยังได้เข้าไปสำรวจภายในถ้ำในจุดที่น้ำลดลงถึงระดับปลอดภัย โดยเข้าไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจป่าไม้ พบว่าระหว่างทางมีร่องรอยที่พระมนัสใช้ชิ้นส่วนของผ้าจีวรแขวนไว้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการจดจำเส้นทาง โดยภายในถ้ำจะมีจุดที่เป็นทางระบายน้ำลงสู่ที่ต่ำ แต่เมื่อมีฝนตกหนักจึงไม่สามารถระบายน้ำได้ทัน และท่วมบริเวณแอ่งกระทะจนไม่สามารถเดินกลับออกมาได้ นอกจากนี้ยังพบว่าถ้ำแห่งนี้มีหอพระอยู่ภายในถ้ำ และมีตำนานความเชื่อทางศาสนา ประกอบกับอากาศที่เย็นปลอดโปร่ง จึงเป็นสถานที่ที่พระภิกษุมักเดินทางเข้ามาปฏิบัติธรรม อย่างไรก็ตามพระพิโมกข์ได้เน้นย้ำกับผู้ที่จะเดินทางเข้าไปในถ้ำหลังจากนี้ ทั้งพระภิกษุและประชาชน ว่าขอให้ปฏิบัติตามกฎกติกาอย่างเคร่งครัด และพักอยู่เฉพาะจุดที่มีคำแนะนำว่าปลอดภัย แม้จะเป็นในฤดูแล้งก็ตาม เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก วรัทยา ปัทมวิทูล The Reporters รายงาน